สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ครูน้ำหวานนะคะ ผู้นำหลักแสนของ TSW นะคะ ก็ขอได้รับเกียรตินะคะจาก TSW นะคะ ให้ครูนะคะได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ที่ครูได้รับนะคะ เพื่อส่งต่อนะคะให้กับทุกคนทั่วโลกนะคะ หลายคนนะคะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ครูจะเข้ามาใน การแบ่งปันนะคะ ในหัวข้อนะคะ เป้าหมายอย่างไรนะคะ ให้ชนะใจทุกผลลัพธ์นะคะ ตอนนี้ขอเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์บอกครูด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะ ตอนนี้ครูอยู่ตรงวัดพระแก้วนะคะ วันนี้นะคะขับเศรษฐีและซูเปอร์ วี ไอ พี ของ TSW นะคะ เรานะคะ รวมพลังบุญกันเนาะมาทำบุญนะคะไหว้พระแก้วมรกตกันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ ได้บุญร่วมกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวครูขอเช็คก่อนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย
เสียงชัดไหม
ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์บอกครูด้วยนะ เดี๋ยวครู เดี๋ยวครูเช็คแป๊บนึงนะคะ โอ้มาเร็วกันมากเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ สวัสดีครูอ้อยนะคะ สวัสดีเจ๊ตุ่มนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาเนาะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะคะ ทักบ้างไม่ทักบ้างไม่เป็นไรเนาะแต่รักทุกคนนะคะ ภาพชัดนะคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหมเอ่ยนะคะครูขอเช็คเสียงนิดนึง ภาพชัดดีนะคะ แต่ว่าเสียงชัดไหมคะทุกคน
เสียง เสียงโอเคไหม
โอเคชัดนะคะ เดี๋ยวครูขอเริ่มเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ได้บุญไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะเข้าไปวัดพระแก้วมรกตกันนะคะ กับของขับเศรษฐีนะคะ เดี๋ยวครูสิตาก็กำลังเดินทางมาเนาะกับ ซุปเปอร์ วี พี ผู้นำหลักแสนหลักล้านทั้งหลายนะคะ ที่ประสบความสำเร็จกับ TSW ครูนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ตัดสินใจทำ TSW นะคะด้วยความเชื่อความรักความศรัทธาในด้านดีนะคะครูเป็นคนหนึ่งที่กล้าการันตีว่า TSW นะคะเป็นธุรกิจของคนดีจริงๆนะคะ ซึ่งครูเองนะคะรับใช้งานพระพุทธศาสนาอยู่นะคะแล้วครูนะคะตั้งตนอยู่ในศีลธรรมอยู่แล้วถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีครูบอกได้เลยว่าครูไม่ทำถ้าธุรกิจนี้ไม่มีไม่ไม่ถูกต้องตามจรรยาบรรณหรือไม่มีศีลธรรมครูก็ไม่ทำนะคะเพราะว่าครูไม่ได้มาเพื่อที่มาร่ำมารวยเพื่อกิเลสแต่อย่างใดนะคะแต่จิตตั้งต้นของครูนะคะเพราะรู้ว่าธุรกิจนี้สามารถช่วยคนให้ลืมตาอ้าปากได้นะคะสามารถช่วยคนลืมตาอ้าปากได้สามารถช่วยให้คนจนนะคะรวยได้แล้วเรารวยนะคะเราก็ส่งต่อกันตลอดว่าเรารวยเพื่อช่วยคนเรารวยเพื่อเกื้อกูลศาสนาเรารวยเพื่อคืนกำไรสู่สังคมนะคะคืนทุนคืนแผ่นดินนะคะเราไม่ได้รวยเพื่อที่เราจะมาหลงกิเลสแต่อย่างใดนะคะวันนี้นะคะกับหัวข้อที่ครูได้รับเกียรติจาก TSW นะคะให้มาแบ่งปันหน้าเพจซึ่งตื่นเต้นนะแล้วดีใจมากนะคะที่เราจะได้ส่งต่อแบ่งปันนะคะไปทั่วโลกนะคะก็ขอให้ทุกคนใช้ใจในการฟังนะคะเพราะว่าสิ่งที่ครูจะถ่ายทอดออกไปนะคะครูถ่ายทอดออกจากใจนะคะและครูจะบอกว่าการตั้งเป้าหมายนะคะให้ชนะใจทุกผลลัพธ์นั้นเราต้องตั้งเป้าหมายที่เรา ชนะใจตัวเองนะคะการเอาชนะใจตัวเองถ้าเราชนะใจตัวเองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องไหนนะคะการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการใช้ชีวิตของเรานะคะ ใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจอะค่ะถ้าเราชนะใจตัวเองได้นะคะเราชนะใจตัวเองได้เราก็ชนะทุกผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะคะครูจะขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการใช้ชีวิตของเราถูกไหมคะทุกคนอาจจะมีเป้าหมายแต่ทำไมถึงยังไม่สำเร็จนะคะการตั้งเป้าหมายของเราครูบอกได้เลยว่าใจของเราถ้าเราตั้งเป้าหมายเพื่อการกุศลเพื่อจิตของเราให้เป็นการกุศลเพื่อเป็นการทำบุญหรือการสร้างคุณคุณงามความดีแบบนี้ค่ะใจเรามันจะฟูใจเรามันจะพองใจเรามันจะอาจหาญในความดีนะคะเช่นครูนะคะตั้งเป้าหมายในการทำบุญแต่ละครั้งแบบนี้ค่ะ นะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่ครูจะเจอครูสิตาครูก็ทำบุญอยู่แล้วนะคะครั้งละแสนนะคะไม่ใช่ว่ามาทำบุญเพื่อสร้างภาพแต่อย่างใดนะคะแต่ทำไมใจของครูกล้าที่จะรับครั้งละแสนนะคะเพราะใจเราเชื่อในคุณงามความดีของเราเชื่อมั่นในบุญกุศลของเราเราถึงกล้าตั้งเป้าหมายแบบนั้นแล้วเรารู้ว่าช่องทางรายได้ของเรานะคะสามารถที่จะทำบุญครั้งละแสนได้แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเราไม่เคยคิดนะคะเราทำบุญแล้วไม่เคยตั้งเป้าเลยว่าเราจะทำบุญเท่าไหร่เราทำไปเรื่อยๆมีน้อยทำน้อยมันก็มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ก่อนครูก็เป็นค่ะมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแต่บางครั้งนะคะถ้าเราตั้งเป้าไว้มันจะทำให้เรานะคะ เหมือนกับเราเร่งแบบความเร็วของเราให้มากขึ้นนะคะเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นอย่างเช่นบางคนอาจจะเคยทำบุญหลักสิบอาจจะเพิ่มขึ้นมาตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยครั้งนี้เราจะทำบุญครั้งละร้อยสมมุตินะคะอ่ะถ้าเราตั้งเป้าหมายจริงๆเราก็สามารถที่จะทำได้แต่ที่เราไม่ได้ทำเพราะเราไม่เคยคิดที่จะตั้งเป้าหมายถูกไหมคะแล้วถ้าเราทำได้นะคะเราทำได้นั่นคือผลลัพธ์ของเราผลลัพธ์ของเรามันไม่ใช่ว่ามันจะต้องแบบว่าเป็นตัวเงินอย่างเดียวนะคะอย่างเช่นอ่ะการนั่งสมาธิแบบนี้ค่ะการนั่งสมาธิเราตั้งเป้าหมายว่า เราจะนั่งสมาธิทุกวันวันละห้านาทีเวลานี้อ่าเวลาแปดโมงครึ่งแบบนี้ค่ะแล้วเราทำได้ทุกวันนั่นแหละแสดงว่าเราชนะใจตัวเองแล้วผลลัพธ์เราก็ได้ชัดเจนนะคะแบบง่ายๆเลยนะอ่ะเข้าใจเนาะเก็ตไหมคะ ทุกคนเก็ตไหมคะเนี่ยครูครูพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายไม่ใช่ว่าแบบว่าจะต้องเรื่องเงินเรื่องงานอย่างเดียวคือการตั้งเป้าหมายในชีวิตอย่างเช่นถ้าเราตั้งเป้าหมายในชีวิตอยากมีความสุขและอิสระในชีวิตอยากมีอิสรภาพในทุกๆด้านนะคะทั้งทั้งเวลาทั้งการเงินแบบนี้เราก็สามารถตั้งเป้าหมายได้แล้วเรานะคะจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรใช้ใจเรานำเดินทางค่ะใจของเราจะต้องเป็นจิตที่เป็นกุศลคือความดีถูกไหมคะไม่ใช่ว่าเราทำบุญด้วยเงินอย่างเดียวแต่ถ้ามันเป็นธุรกิจหรือเป็นงานที่เราทำนะคะถูกต้องตามศีลธรรมแบบนี้ค่ะมันตั้งตั้งตนอยู่ในความดีอยู่แล้วนะคะโอกาสที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นมันง่ายนะคะแล้วเราก็ดูว่างานไหนที่สามารถให้อิสระภาพกับเราได้งานไหนที่ตั้งตนอยู่ในศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เราไปถึงไวอย่างเช่นงานออนไลน์นะยุคตอนนี้ทุกคนทำไมหันขึ้นมางานออนไลน์ก็เพราะทุกคนอยากทำงานที่เป็นอิสระถูกไหมคะแล้วมีอิสรภาพในชีวิตทั้งการงานการเงินนะคะหรือเราตั้งเป้าหมายในเรื่องของความรักแบบนี้ค่ะเราอาจจะตั้งเป้าหมายสำหรับครูเองนะคะครูตั้งเป้าหมายถ้าเป็นความรักครูจะตั้งเป็นคนรักนะคะหรือคนไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวหรือทุกคนที่อยู่รอบตัวเราครอบครัวเรานะคะทุก กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมอย่างเงี้ยเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเราเลือกคบคนดีนะคะคนดีเท่านั้นที่เราเลือกคบแบบนี้ค่ะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมเท่านั้นที่เราเลือกคบนะคะ ใช่ค่ะครูนะคะใช้การตั้งเป้าหมายของครูนะคะด้วยการนะคะด้วยการใช้ ใช้ใจของครูนะคะใช้จิตที่เป็นกุศลนะคะทุกคนจิตที่เรามันเป็นกุศลเนี่ยมันจะมีความพองฟูอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ตามในทุกๆเรื่องถ้าเป็นคู่รักครูก็จะตั้งในลักษณะที่แบบว่าคนที่จะเป็นคู่รักของเราเนี่ยเราตั้งเป้าหมายเลยว่าเราจะเป็นคนแบบไหนสำหรับครูก็คือคู่บุญคู่บารมีนะคะสำหรับความรักนะคะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพ ทุกคนแน่นอนอยู่แล้วเรื่องสุขภาพอาจจะไม่เคยแบบว่าเออสนใจเนาะไม่เคยตั้งเป้าแต่สำหรับครูคือเราต้องเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงเพื่ออะไรเพื่อร่างกายเรานะคะใช้ในการสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วได้มากด้วยนะคะถ้าเราไม่เคยสนใจเรื่องการตั้งเป้าเรื่องสุขภาพของเราเราก็จะใช้ใช้เขาอะค่ะใช้จนร่างกายทรุดโทรมใช้เขาจนป่วยถูกไหมคะเราอาจจะมองข้ามไปนะคะ การงานไปแล้วถ้าด้านการเงินเราอาจจะตั้งเป้าอ่ะครูยกตัวอย่างอย่างสมมุติครูทำที่ทำงานที่ TSW ครูก็จะตั้งเป้าหมายเลยนะคะครูจะขึ้นผู้นำหลักแสนวันไหนเดือนไหนนะคะครูครูตั้งเป้าหมายของครูยกใจสูงกว่าเงินนะคะยกใจสูงกว่าเงินครูไม่ได้มองว่าอุ้ยครูจะได้เงินแสนมาโดยไม่ได้สนใจว่าคนที่มาทำกับครูเขาจะมีชีวิตแบบไหนเขามาแล้วเขาจะไปต่อหรือไม่แต่ครูตั้งเป้าหมายในการช่วยคนครูรู้ว่าเราช่วยคนจำนวนเท่านี้เราได้ขึ้นผู้นำหลักแสนแล้วเราได้ รางวัลแห่งความดีค่ะหรือกำไรจากระบบอ่ะเราได้มาแล้วเรามีเป้าหมายต่อไปอีกว่าเราได้มาเนี่ยเรานำเงินมาทำอะไรนะคะทุกเป้าหมายมันจะต้องมีเหตุผลว่าเพื่ออะไร นะคะสำหรับครูเงินที่ครูได้มาเพื่อการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือการให้พ่อให้แม่หรือการช่วยเหลือสังคมการแบ่งปันช่วยคนตกทุกข์ได้ยากการทำบุญทุกอย่างคือความดีทั้งหมดอะค่ะนั่นแหละค่ะคือเป้าหมายของเรานะคะบางคนได้มาเพื่อสนองตัวเองก็คือจบแต่สำหรับครูไม่ใช่นะคะอันนี้ครูแบ่งปันในส่วนที่เป็นของครูนะคะอ่าแบบนี้ค่ะการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันชนะใจทุกผลลัพธ์ถ้าเราชนะใจตัวเราเองได้สิ่งไหนที่เราตั้งแล้วเราทำได้นั่นแหละเราชนะใจตัวเองนะคะสิ่งไหนที่เราตั้งเป้าได้แล้วแล้วเราสามารถทำได้คือการชนะใจตัวเองคิดลบเราจะไม่พูดลบเราจะไม่ทำลบนะคะเราจะมีแต่พลังบวกอย่างเดียว แล้ววันนี้เราสามารถที่ทำได้ไม่มีลบเข้ามาเลยนั่นแหละเราชนะใจตัวเองแล้วนะคะผลลัพธ์มันออกมาก็คือเราก็จะเจอแต่พลังงานบวกเพราะเราไม่มีพลังงานลบเลยถูกไหมคะแบบนี้ค่ะอ่าบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าอะไรอาจจะเรื่อยๆเฉยๆแต่เราต้องจริงจังนะคะแต่ถ้าเรานะคะอยากได้พลังในการตั้งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรานะคะ
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ
อ่าภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย
มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า
อ่าโอเคเนาะ โอเคคือนะคะครูตั้งสัจจะนะคะครูตั้งสัจจะในการที่จะทำทุกบุญทุกบุญนะคะครูก็จะตั้งสัจจะเลย ครูนะคะตั้งสัจจะต่อหน้าพระพุทธองค์ตลอดนะคะพระพุทธเจ้านะคะแล้วครูทำอะค่ะทำถวายนะคะแม้แต่การทำบุญการแต่งตัวสวยๆงามๆการทำงานการทำความดีทุกๆอย่างอะค่ะ ครูนะคะตั้งสัจจะกับตัวเองค่ะครูทำถวายพระพุทธองค์ค่ะครูทำถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ นะคะเพราะว่านี่คือสิ่งพูดและขนลุกเนาะสิ่งที่สูงสุดแล้วแล้วเราต้อง มันเหมือนตอกย้ำเราอะเอ๊ะทำถวายพระพุทธองค์ต้องบริสุทธิ์นะเราให้เราก็ต้องให้ด้วยบริสุทธิ์แล้วด้วยกุศลผลบุญนี้เราขอถวายแด่พระพุทธองค์แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็แผ่บุญให้ทุกสรรพสิ่งโดยที่ครูไม่ได้ว่าเฮ้ยจะต้องแผ่บุญให้เฉพาะพ่อแม่ตัวเองญาติตัวเองบรรพบุรุษตัวเองแต่ทุกดวงจิตทุกวิญญาณเรานะคะใช้บูชานะคะผลบุญนี้เป็นผลบุญที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ ได้ยินเนาะพอดีอาจจะมีเสียงอ่าพอดีอาจจะมีเสียงนะคะของรถเนาะโอเค ครูผลบุญที่เราถวายแด่พระพุทธองค์อะค่ะนี่คือสิ่งที่ครูทำนะอ่าสิ่งที่ครูทำครูออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ พอถวายพระพุทธองค์เนี่ยเป็นบุญที่บริสุทธิ์เนาะแล้วเราก่อนที่เราจะทำความดีหรืออะไรเนี่ยเช้ามาเราอาจจะแบบเออเพราะไอ้พระสวดมนต์สมาทานศีลนะคะถ้าศีลห้าเราก็สมาทานศีลแล้วศีลห้าเราจะต้องรักษาให้บริสุทธิ์นะคะกายเราสะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายและใจอะค่ะน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ในทุกอิริยาบถ ทุกอิริยาบถยิ่งดีนะคะเพราะอะไรมันจะทำให้เราควบคุมสติของเราได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่สะอาดพอไม่บริสุทธิ์มากพอ พระพุทธองค์อะค่ะ พระพุทธองค์มีความบริสุทธิ์อยู่แล้ว สิ่งสกปรกท่านก็ไม่ได้รับบุญนี้อยู่แล้วถูกไหมคะอ่าจริงๆพระพุทธองค์อะ มีบุญมากอยู่แล้วแต่จิตใจของเราที่ถวายเพื่อเราถวายสิ่งที่สูงที่สุดนะคะอ่านะคะเข้าใจเนาะในเมื่อกายเราใจเราสะอาดแล้วเราตั้งเป้าหมายนะคะในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะมันได้ทุกๆเรื่องนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะงานกับเงินนะคะทุกๆด้านของชีวิตทุกคนควรมีเป้าหมายถ้าเราไม่มีความฝันแล้วเราไม่มีเป้าหมายนะคะแล้วเราทำไม่ได้อะมันก็ผลลัพธ์มันก็เกิดแบบนั้นเราตั้งแบบเล่นๆมันก็ได้แบบเล่นๆเราตั้งแบบจริงๆนะคะมันก็ได้แบบจริงๆเราเหมือนเราทำบุญนะคะเราทำด้วยความสะอาดความบริสุทธิ์แบบนี้ค่ะมันก็คือได้นะคะได้มาแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะคะครูไม่ได้ทำงานหนักนะคะแต่ครูทำบุญหนักทำบุญหนักหมายถึงว่าครูทำจริงๆครูทำด้วยกายครูทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ครูไม่ได้ทำแบบเล่นๆนะคะแล้วทุกครั้งที่เราทำนะคะเราไม่ได้ทำแบบจริงจังเคร่งเครียดอะไรเลยแค่วางจิตเบาๆสบายๆอะค่ะเพราะว่าเมื่อเราสะอาดเราบริสุทธิ์อย่างเรารักษาศีลมันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรบาปไม่มีอะไรที่เราต้องมากังวลแล้วถูกไหมคะเพราะเราเป็นคนดีแล้วเราสะอาดแล้วอะมันก็ทำให้เรานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์หรือตั้งจิตอธิษฐานอะไรอะค่ะมันก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆแล้วที่สำคัญ ใจของเราอะทำถวายพระพุทธองค์อะเราจะตั้งมั่นอยู่ในความดีแบบนี้ค่ะของเราไม่ว่าใครจะนำสิ่งไม่ดีเข้ามาไม่สามารถที่จะเข้าถึงเราได้เพราะเราไม่รับถูกไหมคะอ่าเพราะเราไม่รับอ่าแล้วเราทำบุญก็ทำแบบสบายๆไม่ได้ตึงเครียดนั่งสมาธิใช้นานิ้วคิ้วขมวดแบบนี้เราก็ยิ้มกายยิ้มใจยิ้มแบบนี้ค่ะแล้วผลบุญอ่ะเขาจะส่งผลแบบ มันง่ายอ่ะทุกคนครูบอกได้เลยว่าชีวิตครู ทำบุญมาเนี่ยที่ครูทำจริงๆอ่ะเก้าปีปีนี้นะคะเก้าปีปีนี้นะคะ แล้วผลบุญของครูค่ะมันไม่ต้องไปทำอะไรที่เหนื่อยแบบคนอื่นเพราะว่าครูใช้บุญนะคะครูเชื่อว่าสิ่งที่ครูทำบุญไปอ่ะครูได้ทุกความปรารถนาที่ครูตั้งเป้าแต่ครูก็ลงมือทำบุญนะคะ ให้มัน ให้มันแบบคู่ควรนะคะหรือทำงานนะคะเราตั้งเป้าในการทำงานเราก็ต้องทำงานให้มันคู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้เราตั้งเป้าหนึ่งแสนเราก็ต้องทำงานให้คู่ควรกับการที่จะได้รับเงินหนึ่งแสนตั้งเป้าหนึ่งล้านเราก็ต้องเพิ่มไปอีกเพราะว่าเราต้องการจำนวนเงินที่มากขึ้นถูกไหมคะเราก็ต้องเพิ่มขยันการทำงานเข้าไปอีกแต่ใช้ใจของเรานะคะในการให้ในการทำงานให้มีความสุขเบิกบานนะคะเราไม่ได้ทำด้วยความตึงเครียดแค่นี้เองนะคะทุกคนเก็ตไหมคะสิ่งที่ครูได้แบ่งปันนะคะสิ่งที่ครูได้แบ่งปันวันนี้ใช่นะคะบุญน้อยเหนื่อยบุญน้อยเหนื่อยมากบุญมากเหนื่อยน้อยบุญน้อยอุปสรรคมากบุญมากอุปสรรคน้อยลองดูตัวเราค่ะว่าทุกวันนี้เราเหนื่อยมากหรือเหนื่อยน้อยอุปสรรคมากหรืออุปสรรคน้อยเราบุญสามารถเพิ่มได้นะคะบุญเราเพิ่มได้แล้วถ้าเราอยาก ได้เพิ่มมากขึ้นเราต้องแบ่งบุญนะคะเราต้องแผ่บุญค่ะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย โทษทีค่ะพอดีค่ะต้องอ่ะไม่ต้องกลัวว่าเราแผ่บุญแล้วบุญเราจะหมดนะคะไม่ต้องกลัวว่าเราแผ่บุญแล้วบุญเราจะหมดพอเราทำบุญเรายิ่งเรารู้ว่าบุญเราบริสุทธิ์แล้วเราแผ่ออกไปให้กว้างเลยค่ะให้กว้างเลยค่ะทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทั่วสามแดนโลกธาตุ อ่ะครูทำแบบนี้เลยทั้งที่เกี่ยวข้องกับเราก็ดีไม่เกี่ยวข้องก็ดีนะคะขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์นี้ได้ถวายพระพุทธองค์นี้สำเร็จแก่ทุกดวงจิตทุกวิญทุกวิญญาณทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะเกี่ยวข้องก็ดีไม่เกี่ยวข้องก็ดีมันทำให้เราขยายใจเราไปได้อีกไม่ใช่เอาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องคนไม่เกี่ยวข้องเขาก็สามารถรับบุญได้ถ้าเราแผ่ไปนะคะภพภูมิไหนรับได้เขาก็รับไปค่ะแบบนี้แล้วถ้าเราไม่มีเวลาที่เราจะทำบุญแบบว่าไปวัดไปอะไรบุญทำที่ไหนก็ทำได้ค่ะบุญอยู่ที่ใจเรานะคะอยู่บ้านก็ทำได้อยู่ตรงไหนเราทำได้ทุกที่อยู่ในห้องน้ำเราก็ยังทำได้เลยนะคะแม้แต่เราไปอยู่ในห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วเจอห้องน้ำสกปรกเราทำความสะอาดได้ไหมคะ อ่าเราทำความสะอาดเราก็ได้บุญอีกคนที่เข้ามาข้างหลังเราเขาเห็นสะอาดจิตใจเขาก็ดีขึ้นถูกไหมคะเนี่ยแหละค่ะ เราทำได้ทุกที่เราต้องฉลาดในการทำบุญไม่ต้องว่าต้องยึดติดกับที่วัดนะคะแล้วทุกบุญที่เราทำนะคะเราทุกครั้งที่ทำบุญรีบแผ่เลย นะคะ ทุกครั้งที่เราทำบุญก็รีบแผ่เลยค่ะแผ่ผลบุญนี้ให้ทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งนะคะ อ่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราที่เราได้สร้างบุญนี้หรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะเอาที่เราเบิกบานเอาที่ใจเราให้แล้วมันเบาสบายไม่ต้องเราไม่ต้องคาดหวังค่ะการตั้งเป้าให้เชื่อนะคะใช้ความเชื่อนำทางด้วยว่าเราเชื่อว่าเราทำได้ตั้งเป้าที่ใจอย่างถึงถ้าเราตั้งเป้าไกลเกินไปมันจะทำให้เราเหมือนเรามองว่าอุ้ยเมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่มันจะถึงมันจะเกิดการคาดหวังหรือการรอคอยนะคะเกิดการคาดหวังและการรอคอยเราตั้งเป้านะคะด้วยใจที่เป็นจิตกุศลในตั้งเป้าในความดีแล้วนะคะแต่เราต้องตั้งให้มันคู่ควรกับสิ่งที่เราได้รับอะค่ะถ้าเราทำอยู่แค่นี้แล้วเราจะแบบเอาไกลเกินไปเป็นเป็นเอาละร้อยล้านนะตอนนี้เราก็ต้องทำให้มันมากพอนะคะแต่สำหรับครูครูค่อยๆตั้งแล้วขยับขึ้นไปค่ะพอสมมุติหลักแสนเราได้แล้วอะถ้าพูดเรื่องเงินนะหลักแสนได้แล้วเราค่อยขยับไปหลักล้านหลักล้านได้เราค่อยขยับไปหลักสิบแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะดูง่ายขึ้นถูกไหมคะง่ายไหมทุกคนอืม ใช่ตั้งเป้าให้คู่ควรนะคะตั้งเป้าด้วยใจที่เราเชื่อนะคะครูเชื่อว่าหลายคนนะคะบุญเสมอถึงได้เจอครูในวันนี้นะคะหรือคนที่จะกลับมาย้อนอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะใช้บุญนะคะของเราในการนำทางใช้ความดีของเราค่ะในการทำทุกอย่างนะคะในชีวิตของเราแล้วเรากล้าตั้งเป้าเลยค่ะเชื่อมั่นในความดีค่ะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ที่เราทำถวายพระพุทธองค์ค่ะถ้าเรา ถ้าเรากล้าที่จะตั้งสัจจะต่อหน้าพระพุทธองค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพอยู่นะคะแสดงว่าเราก็เชื่อมั่นในความดีความบริสุทธิ์ของเราถูกไหมคะผลบุญนี้ล่ะค่ะจะส่งให้ทุกทุกทุกคนนะคะพวกเราทุกคนนะคะทำอะไรสำเร็จง่ายๆสบายๆผลบุญของพวกเรานะคะจะทำให้เราได้รับปาฏิหาริย์แบบง่ายๆสบายๆโดยที่เราอาจจะแค่คิดก็ได้แล้วครูบอกเลยครูเองค่ะแค่คิดก็ได้แล้วนะคะครูแทบไม่ต้องแบบว่าจุดธูปอะไรเลยแค่ครูคิดอยากได้บ้านเงินสดรถเงินสดอ่ะมีเงินเก็บครูคิดอยากได้ทีมงานหรือกัลยาณมิตรธรรมอะค่ะ เป็นคนมีศีลมีธรรมเป็นสายบุญแบบนี้ค่ะอ่ะถ้าครูทำธุรกิจอย่างกับ TSW ทีมงานครูมาสายบุญทั้งนั้นเลยค่ะ จริงๆ นะคะถ้าเรามีความบริสุทธิ์มากพออะค่ะบางครั้งแทบไม่ต้องอธิษฐานแต่เราคิดว่าเราเจตนาเราจะช่วยใครสำหรับครูจิตของครูต้องการช่วยคนที่มีศีลมีธรรมเพราะอะไรคะคนมีศีลมีธรรมอะค่ะเมื่อเขากินดีอยู่ดีเขาอยู่รอดนะคะเขาพอมีรายได้เขามีความสุขแล้วเนี่ยเขานำเงินมาสร้างความดีต่อ นะคะเขานำเงินมาสร้างบุญสร้างความดีต่อ อืมบุญนั้นมันก็จะเป็นบุญต่อบุญบุญต่อบุญบุญต่อบุญแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะเอาไปทำได้นะคะครูบอกได้เลยว่ามันง่ายทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะแค่เรารักศรัทธาเชื่อมั่นในความดีของเราในบุญกุศลของเรานะคะความดีก็คือบุญนั่นแหละค่ะนะคะบุญก็คือความดีที่เราทำแล้วสิ่งที่ได้คือความสุขในการทำความดีของเรานะคะอืม ใช่จิตตั้งต้นนะคะอ่าจิตตั้งต้นครูบอกได้เลยว่าขอบคุณมากเลยนะคะครูอ้อยจิตตั้งต้นของเรานะคะ ของครูนะตอนนี้นะครูครูตื่นรู้กับ TSW หรือแม่สิตาจากการฟังคลิปมหากาพย์ 21 วัน ซึ่งคลิปนี้ครูไม่สงลังเลสงสัยเลยว่า อ่าทำไมทุกคนน่ะถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เพราะจิตตั้งต้นที่แม่สิตาบอกนะคะคือการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะและการเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมการให้ที่ยิ่งใหญ่มันคือแบบไหนคือให้ด้วยใจบริสุทธิ์อะค่ะแล้วให้ให้มากค่ะให้ให้มันมากพออะอ่าให้จริงๆอะค่ะให้ด้วยความจริงใจอะค่ะ แล้วยิ่งถ้าใจเรามันบริสุทธิ์แล้วการให้ของเรามันก็บริสุทธิ์อยู่แล้วนะคะอืมเพราะบาปไม่มีแก่ผู้ไม่บริสุทธิ์อยู่แล้วถูกไหมคะในเมื่อเราบริสุทธิ์เราก็ไม่มีบาปกับใครคนที่เข้ามานั่นถือว่าคนที่มีบุญที่เข้ามาหาเราคนที่ไม่ใช่ก็ออกไปถือว่าบุญเขาไม่เสมอกับเราคนที่เข้ามาแสดงว่าบุญเขาเสมอกับเราถูกไหมคะแล้วเราก็จะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีศีลมีธรรม มันก็จะมีความสุขทำไม TSW ถึงมีความสุขเพราะว่าแม่สิตาให้ทุกคนตั้งตนอยู่ในศีลห้านะคะแล้วพอศีลห้าปุ๊บเนี่ยพวกเราก็มีความสุขเพราะเราไม่ได้ไปทำบาปอะไรเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครถูกไหมคะอ่าพอมีความสุขเนี่ยความสุขอ่ะเป็นประตูแห่งความสำเร็จ นะคะเรามีความสุขอ่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็สำเร็จถ้าเราเอาชนะใจตัวเองได้นะคะชนะใจตัวเองได้ก็ชนะใจทุกผลลัพธ์นะคะ อ่าใช่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ใกล้หมดเวลาแล้วเนาะอืมครูเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ ทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะอาจจะเอากลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะความรักนะคะความสุขสุขภาพหรือการแบ่งปันที่ครูได้พูดออกไปอ่ะหกด้านของชีวิตอะค่ะตั้งเป้าหมายทั้งหกด้านเลยนะเราไปเก็บคีย์ย้อนนะสิ่งที่ครูพูดอะค่ะหกด้านเลยนะอ่าที่ครูบอกนะคะแต่ว่าเป็นตัวอย่างสิ่งสิ่งที่ครูทำที่ครูออกมาแบ่งปันนะคะออกมาแบ่งปันด้วยใจจริงๆถ้าทุกคนนำกลับไปใช้อะค่ะครูเชื่อว่า ทุกคนจะ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปและจะสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนะคะลองเอาไปทำดูนะคะครูเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะพวกเราคือคนดีอยู่แล้วคลื่นของเราเสมอกันเราถึงได้เจอกันเพียงแต่ว่าเราลองตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ทำให้มันคู่ควร ทำความดีให้มากค่ะทำบุญให้มากพอให้ดีพร้อมค่ะให้สะอาดให้บริสุทธิ์นะคะตั้งสัจจะเลย ถ้าอยากจะแบบเอาชนะใจตัวเองจริงๆตั้งสัจจะเลยตั้งเป็นวันๆเป็นรายวันก็ได้เป้าหมายรายวันก็ได้ว่าวันเนี้ยเราจะทำอะไรแล้วเราทำสำเร็จอ่ะนั่นแหละ มันใช่เลยค่ะมันได้เลยนะคะเหมือนครูตั้งเป้าหมายจะขึ้นผู้นำหลักแสนวันเนี้ยวันที่หนึ่งสิงหา จะขึ้นผู้นำหลักแสนช่วยคนหกคนแล้วได้ขึ้นผู้นำหลักแสนครูก็สามารถทำได้ภายในหนึ่งวัน นี่คือความภาคภูมิใจของเราที่เราสามารถทำได้เราชนะใจตัวเองได้นะคะ อืมโอเคจักรวาล confirm เนาะสองสองสองนะคะเราเราทำแบบนี้ค่ะทำแบบที่ครูบอกนะคะแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของบุญบุญหน่อยเนาะเพราะครูก็มาสายบุญอยู่แล้ววันนี้ก็บุญจัดสรรนะคะให้ได้มาทำบุญร่วมกับ TSW ร่วมกับครูสิตาร่วมกับขับเศรษฐีร่วมกับซุปเปอร์ วี ไอ พี หลายๆคนครูเชื่อว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญนะคะเราสายบุญอยู่แล้วเราเราก็จะจิตเราน้อมไปด้านนี้อยู่แล้วดึงดูดด้านบุญอยู่แล้ววันนี้นะคะไลฟ์สดวันนี้หน้าเพจครูสิตา หน้าเพจของ TSW เราก็ยังได้มาไลฟ์อยู่กับวัดอยู่กับ เออบุญบุญนะเนาะครูก็เลยเออใจครูจะพูดเรื่องบุญอยู่แล้วมันก็พอดีกันเนาะเสียงอาจจะแบบมีเสียงรบกวนบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะธรรมชาติเนาะเราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะในวันพรุ่งนี้เรานะคะจะได้พบกับนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เขาศรัทธาครูสิตานะคะจากการฟังคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวเขานำคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะแปลเป็นภาษาเวียดนามนะคะ ทำไปนะคะทำไปแปล คลิปเป็นภาษาเวียดนามไป จิตใจก็ซึมนะคะซึมซับด้านดีนะคะรับพลังงานด้านดีที่แม่สิตาได้ส่งต่อให้ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะก็เลยตัดสินใจมาทำ TSW เพราะว่าเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวคุณตาและ TSW เพราะว่าเชื่อว่าอันนี้แหละ ใช่แล้วคือทางแล้วเลยลาออกจากงานประจำซึ่งเขาทำงานเป็นพนักงานราชการอยู่นะคะที่สปป.ลาวค่ะอ่าเห็นไหมว่าการแบ่งปันของเราอ่ะมันไปทั่วทุกมุมโลกเพราะเราไม่ได้ เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องคนไทยถูกไหมคะเราช่วยเหลือคนไปทั่วโลก ไว้วันพรุ่งนี้นะคะเราจะได้เจอกับโค้ชป๊อกกี้ค่ะนะคะโค้ชป๊อกกี้นะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำ TSW นะคะตื่นรู้นะคะกับคำว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักค่ะนะคะแล้วนะคะตื่นรู้กับคำว่าเราจะสร้างความดีให้โลกจำค่ะ นะคะหูขนลุกมากเลยนะคะเนี่ยแหละบุญจัดสรรมากนะคะเขาก็ได้เป็นผู้นำหลักแสนเช่นเดียวกันนะคะของ TSW รับกำไร หนึ่งแสน บาทภายในเจ็ดวันนะคะก็จะออกมาแบ่งปันเราในหัวข้อกินไอโฟกัสอย่างไรให้ได้รับกำไรหกหลักนะคะไอโฟกัสก็คืออาหารบำรุงสายตาค่ะพรุ่งนี้ลองติดตามดูนะคะก็ติดหน้าจอแบบนี้รับพลังงานดีๆแบบนี้นะคะ เมื่อเรามองหาเราก็จะมองเห็นเองนะคะครูเชื่อว่าหลายคนก็กำลังมองหางานนะคะมองหาชีวิตที่มีความสุขในทุกด้านนะคะ เรามองหาเราถึงมองเห็น TSW ค่ะ นะคะก็ครูนะคะบอกได้เลยว่าขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะที่ก้าวมาสู่โลกออนไลน์นะคะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะขอบคุณ TSW ขอบคุณครูสิตาขอบคุณคุณเพอค่ะนะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณกัลยาณธรรมทุกคนทุกดวงจิตทุกวิญญาณนะคะขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนครูนะคะและสนับสนุนพวกเราให้พวกเราได้รวมพลังบุญนะคะรวมพลังแห่งความดีในการช่วยคนต่อไปยังยืนหยัดยังไปต่อในด้านดีนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนวันนี้ก็ได้รับบุญร่วมกันนะคะกับวันนี้เรามาไหว้พระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วนะคะก็ได้บุญร่วมกันเนาะติดตามนะคะเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดหน้าเพจน่าจะมีนะคะเราก็ลองติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาจาก การแบ่งปันเท่านี้นะคะอนุโมทนาบุญกับทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ